ได้
เปิดให้กล้องเห็นเลย
เอาดินออกก่อน
นี่นะมีโอเค ล้างเบาๆนะ
อย่าให้ขาดด้วย
เปิดเลยเปิดเลยโอเค
ก็เป็น ไปเยอะด้วย
ดีมากเลย โอเคค่ะพี่
ยอดเลย 100% เลยเนี่ย
ออกหมด
เอาเลยนะ
เดี๋ยวก็ไปล้าง
โอเค
เฮ้ยระวังลงลง
มา
คืออะไรเนี่ย
เฮ้ยมันทะลุอ่ะ ค่ะ
ไหน
นี่ที่รูนี่เลย เนี่ยที่รูเนี่ย
โอ้ใช้ได้เลยอ่ะ
ก็เป็นหมดนะพี่ ไอ้กิ่งสดๆที่เราปักเอาแล้วนี่ต้นอะไรเนี่ย
เป็ด
หญ้าไม่เกี่ยว
เติบโตดีมากเลย
หญ้าไม่เกี่ยว
ถือกล้องมาเลย
หญ้าไม่เกี่ยวนะ มือสาดมือนั่นแหละ เนี่ยอันนี้ที่ผมเอาน้ำราดเยอะๆ
อันนี้ก็คือครบ7 วันแล้วนะครับ เราก็เอา ถุงพลาสติกออกเรียบร้อยนะครับ ดูความชื้นนะครับ เปียกหมดเลย ก็แสดงว่า ใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ 100% รอดนะครับ ก็จะมีบางต้นใบเหลืองนะครับ ก็แค่จะผัดใบทิ้งเฉยๆนะครับ แต่ดูลำต้นแล้วก็ยังเขียวอยู่นะครับ ใช้ได้
เขียวเต็มเขียว
ถือว่าใช้ได้นะครับ รอด โอเค หัวหน้ายุทธนะครับ กับชาฮ๊อกเกี้ยน สุดยอด เขียวทั่วหน้า
เขียวปีเลยพี่เจต้องถ่ายตรงนี้
ฮะ
จ่อพี่ต้องถ่ายตรงนี้
นี่ครับเขาตื่นเต้นใหญ่เลยครับเพราะว่ามันเขียวนะครับ ไม่ได้ นี่นะครับ ดูเขียวทุกต้นเลยนะครับ วิธีนี้ใช้ได้ อันนี้จะเป็นต้น อันนี้ต้นโมกก็ติดนะครับ นี่ นอกจากชาก็จะมีต้น โมกเราเอามาชำนะครับ เขียวใช้ได้เลยนะครับ นี่ก็ติดแล้ว ต้นใบแข็งแรงนะครับ เยี่ยมครับ